ครับผมสวัสดีครับ ช่องบ้านไอตะวันเนาะครับมื้อนี้ก็สิ มาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับ งัวน้อยน้ำตาไหลครับน้ำตาไหล หรือว่าบ่แม่นงัวน้อยก็สร้างงัวใหญ่แล้ว ก็บางตัวก็มีน้ำตาไหล เป็นขี้ตาหลายๆเนาะครับเนาะ ก็สิมาลงคลิปให้ฟังว่าคอกผมเฮ็ดแบบใดเนาะครับเนาะ นี่ตัวนี้ก็มันก็ไหลแหน่น้อยๆมาตัวนี้ก็สิเป็น แมงวันตอมแหน่คือจังไดกันนี่ งัวน้อยตัวนี้เนาะครับเนาะเพราะว่า คือสาเหตุมันก็มีหลายสาเหตุเนาะครับเนาะ ที่ตามที่ เพิ่นว่าในหนังสือเนาะครับเพิ่นว่ามันก็มีพวกเป็นพยาธิภายนอกเนาะครับงัวที่บ่ได้ฉีดยาพยาธิก็มีโอกาสเป็น ขี้ตาไหลเป็นนี่นะครับลางเทื่อก็งัวก็ไป มันสิมาคันๆน้ำตาน้ำผิวหนังมันก็ไปสีน้ำไหม้น้ำหยังสิน้ำตาลางเทื่อก็เฮ็ดให้ตาแดงตาหยังได้เนาะครับ ก็เพิ่นว่าวิธีการรักษางัวแนวนี้นะ สูตรโบราณแต่กี้เพิ่นเฮ็ดแบบเพิ่น เฮ็ดแบบอมเกลือบ่ครับเพิ่นว่าเอาเกลือ แล้วก็ยำกระเทียมแล้วก็เอาเกลือใส่แล้วก็พูดใส่เนาะครับเนาะ บางคนก็ว่าเอา น้ำจักเครื่องแก้วแล้วก็เอาเกลือใส่จัก2ช้อน แล้วก็ ล้างตามันเพิ่นว่า ตัวนั้นตามที่ในหนังสือเพิ่นบอกพวกไอ้ที่เพิ่นเขียนลงหนังสือที่เป็นหมอเป็นหยังเพิ่นก็บ่ให้เพิ่นบ่แนะนำเนาะครับเพิ่นว่ามัน เพิ่นว่ามันเซาอยู่มันสิเซาแนมเห็นเพิ่นว่า <coughs> ก็ผมก็ เคยอ่านพ้อเนาะครับเพิ่นก็ว่าบ่ให้เฮ็ดแนวนั้นเนาะครับก็เลย เพิ่นว่าวิธีที่เฮ็ดได้ก็คือ ให้ต้มน้ำจัก 2-3 ลิตรแล้วก็เอาเกลือใส่จักช้อนหนึ่ง เครื่องช้อนแล้วก็ เอาผ้าซุบน้ำอุ่นๆนั่นล่ะน้ำเดือดๆแล้วมาซุบๆเช็ดน้ำขอบตาขอบหยังมันน่ะเด้เพิ่นว่า เนาะครับแล้วบ่ซั้นก็ใส่น้ำยาน้ำเกลือล้างน้ำเกลือที่นำจากน้ำโรงพยาบาลน่ะมาล้างได้ บ่ซั้นก็ยาหยอดตาคนเฮานี่ล่ะเพิ่นว่าล้างได้ และอีกยาตัวหนึ่งที่สามารถ ฉีดได้ล้างได้ก็คือ ไอ้ที่ผมใช้อยู่ก็คือไอ้ออกซี่เตตาไซคลินเนาะครับที่เป็นขวดสีส้มๆอ่ะ ที่ราคาบ่ค่อยแพงเอา มาเอาสลิงดูดแล้วก็ พ่นใส่ตางัวหน่อยนะครับพ่นใส่ตาล้างตามันเลยนะครับ จัก 2-3 ซีซีแต่ละเทื่อพ่นเย็ดๆเข้าไปนี่ล้างฉีดเข้าไปในตามันนี่ ก็หายเนาะครับเซาได้ บ่เป็นอันตรายเนาะครับ อย่าเอาแต่เกลือครับอย่าไปหย่ำเกลือพ่นคือสมัยโบราณมันตัวนั้นมัน <laughs> บางตัวมันก็เซาอีหลีครับแต่ว่าตรง มันน้ำตามันไหลออกมันก็เฮ็ดให้มันเซาเจ็บได้หรือว่ามันเซาน้ำตาไหลได้แต่ว่า เขาบ่แนะนำเนาะครับมันสิค่อนข้างอันตรายนะครับกับงัวน้อยเฮากับงัวนี่เฮา ก็ บางเทื่อผู้ลางคนก็ได้ยินอีกแบบนึงว่าเพิ่นว่าเอาเพนิซิลลินเนาะครับยาเพนิซิลลินชนิดเม็ดน่ะ มาตำบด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 ใส่ถุงแล้วก็ เอาไอ้ ลูดดอดโอ้หลอดดูด หลอดดูดหลอดกาแฟนะครับ ไอ้ เป่าใส่ตางัวเนาะครับเอาไอ้ กอกๆเข้าไปในไอ้หลอดกาแฟแล้วก็เป่าใส่ตางัวตัวนั้นก็เพิ่นก็ว่ารักษาได้คือกันเพิ่นว่า เฮ็ดให้มันบ่ มันเป็นพวกเชื้อราพวกหยังอักเสบพวกหยังในตาแดงๆอ่ะ บางเทื่อก็รักษาได้ตัวนี้ก็ลองๆเบิ่งก็คือสิบ่อันตรายเท่าเอาเกลือเนาะครับเนาะเอาเกลือไปเป่าไปหยังซี้ แต่คนถืกน้อยๆเม็ดนึงก็แสบเด้อผมว่า <laughs> สำหรับเกลือเนาะ ก็บ่อยากให้ใส่แบบ นั้นเนาะครับเนาะ เพราะว่าบางเทื่อโบราณบางเทื่อก็เพิ่นก็เฮ็ดมาก็ถูกต้องเนาะครับเนาะบางเทื่อเฮาก็ ฟังเบิ่งละ หันผมว่ามันบ่เป็นตาลองก็อย่าไปลองนะครับเด้อแบบบางเรื่องมันที่ บ่คุ้มกับงัวน้อยเฮาเนาะครับเที่ยมันสิเลี้ยงมาใหญ่เที่ยสิ อ้วนเที่ยสิงามมันก็ราคามันก็ บ่ต้องบ่เป็นตาเสี่ยงก็อย่าไปเสี่ยงเนาะครับ ข้อผมสมัครใส่อันนั้นนะครับออกซิเตตาไซคลินฉีดพ่นใส่ตาเลยเนาะครับเนาะ ฉีดพ่นใส่ ตางัวหน่อยยามมันตัวใดมันเป็นขี้ตาหรือว่าตามันอักเสบมันไปบางเทื่อมันดื้อมันไปสีนั่นสีนี่ เอาตีนไปเคี่ยยันจังซี่ก็ถือก็มีเนาะครับเนาะ นี่ก็ มื้อนี้มาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเรื่องว่างัวน้อย เจ็บตาหรือว่างัวใหญ่งัวหยังก็สร้างที่น้ำตาไหลขี้ตาไหลๆนี่ หันมันบ่ทันได้ฉีดยาพยาธิก็ฉีดยาพยาธินะครับส่วนมากที่มันเป็นพยาธิเป็นภายนอกมันคันบักเห็บมันหลายมันก็คันมันก็เอาตาไปสีน้ำใหม่จังซี่งัวใหญ่ก็ได้ ก็ลองๆมาเบิ่งว่าเรื่อง การฆ่าพยาธิของเฮานำเนาะครับอาหารเฮา บ่ทันฉีดยาพยาธิเฮาก็ไปนำหมอมาฉีดยาพยาธิเนาะครับยาภายนอกภายในนั่นล่ะ คันฉีดแล้วมันยังอะไรอยู่ก็ นี่ล่ะลองวิธีล้างตาแบบนี้แหละครับแบบที่ผมว่าที่ผมบอกผ่านๆมาเนาะครับ ครับผมเอาแค่นี้เนาะครับคลิปนี้มันสิยาวไปเนาะครับเอา บ้านตะวันบ้านไอตะวันเนาะครับก็ เอาไว้แค่นี้แล้วก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปหน้ายังค่อยพอกันใหม่เนาะครับ ครับสวัสดีครับ